มาานผ้าก่อนเพราะประมาฐานห้านี่ยเธอผมขนเล็บฟันหนังเป็น่องหมายของความสวยความงามและไม่สวยไม่งามคนที่มีผมงามเขาก็เรียกว่าคนงามคนที่มีขนงามเขาเรียกคนงามคนที่มีเล็บงามมีฟันงามมีหนังงามเขาเรียกว่าคนงามและความงามผ้าอย่างนี้เป็นสิ่งที่ติดหูบังตา ไม่ให้เรามองเห็นสภาพความเป็นจริงอันซ่อนเล่นอยู่ภายในเพือความปฏิกูลน่าเกลียดโรกโเพราะฉะนั้นท่านจึงให้เพอกสิ่งงามทั้งห้าในหกเพอ,อกให้มองเห็นสิ่งที่ปฏิกูลน่าเกสียดให้เห็นเป็นสิ่งที่ปฏิกูลน่าเกลียดจริงๆทีนี้เราอาจจะมีคนอบายพิจารณาไปหลายๆอย่างจะพิจารณาในแง่ว่า ผมขนและพันหลังเป็นของปฏิกลุหน้าเตโสเข้ากระไรจะพิจาจรณาในแง่ว่าผมขนและพันหลังเป็นแต่เกียงธาตุสีที่น้ำลมไฟไม่ใช่สาตว์ุกลตัวต,วตนเราเาธอจะพิจารณาไปในแง่อันนี้ัังทุกขังหน้ตาไม่เที่ยงเป็นทุกเป็นอนัตตก็ได้แล้วแต่ใจจะถนัดอันนี้เป็นโอบายที่ฝึกฝนอบรมจิตให้เกิดสติปัญญา ในขั้นต้นเราใช้สติปัญญาอย่างธรรมดาธรรมดาเ็นการพิจารณาจนจิตมันเกิดคล่องตัวในเมื่อการพิจารณามันเกิดคล่องตัวขึ้นมาเมื่อไรจิตของเราจะปฏิวัติไปสู่การพิจารณาเองโดยไม่ได้ตั้งใจก็แสดงว่าการพิจารณาธรรมฐานเริ่มจะได้ผลแล้วทีนี้เมื่อจิตมีการคล่องตัวในการพิจารณา พอเลิกถึงผมมันก็พิจารณาไปเองว่าผมเป็นของสติปุนณะเกงเลิกถึงลนก็ทมันก็พิจารณาไปเองเลิกถึงอะไรมันก็พิจารณาไปเองโดยไม่ได้ตั้งใจเรียกว่ามันเกิดการคล่องตัวขึ้นมาใช่เมื่อมันเกิดการคล่องตัวขึ้นมาแล้วการคล่องตัวนั่นแหละจะเป็นอุบายให้จิตเกิดความสงบขึ้นมาได้ความสงบที่เกิดจากการพิจรารณานี่ ในเมื่อมีความสงบเกิดขึ้นปีติและความสุขก็ย่อมเกิดขึ้นเช่นเดียวกันกับบริกรรมภาวนาอย่างอื่น <c oughs> ทีนี้พอโคตรมาถึงขัน้นตอนแห่งการพิจรารณาพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งหลายท่านสอนกรรมฐานท่านสอนให้พิจรารณากายเวทนาจิตธรรมเป็นหลักใจาบางท่านอาจจะคิดว่าเราเอาสิ่งอื่นนอกจากหลักการที่ท่าน เขียนไว้ในตำรักตำลามาเป็นแนวทางปฏิบัติหรือมาเป็นอามรมณ์สมถานจะไม่ได้หรืออันนี้ขอทคำความเข้าใจก่อนว่าธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนหรือศาสนาพุทธที่พระพุทธเจ้าสอนธรรมะคือสอนให้ผู้ปฏิบติผู้ศึกษาผู้ปฏิบัติรู้กฎธรรมชาติของความเป็นจริง กฎธรรมชาติขอสิ่งที่จะแสดงกฎธรรมชาติให้เรารู้เห็นความเป็นจริงนั่นคืออะไรสิ่งที่จะแสดงให้เราเห็นความเป็นจริงคือสภาวะธรรมสภาวะธรรมได้แก่กายกับใจของเรากายกับใจของเรา <c oughs> มีตาหูจมูกเข้นกายใจตาหูจมูกเข้นกายใจพระพุทธเจ้าพาเราเรียกว่าทวานหรือประตู ในเมื่อมีสโตูทวารย่อมมีสิ่งผ่านออกผ่านเข้าเมื่อมีสิ่งผ่านออกผ่านเข้าสิ่งนั้นที่ผ่านออกผ่านเข้าคืออะไรโรคผ่านเข้ามาทางตาเสียงผ่านเข้ามาทางหูกลิ่นผ่านเข้ามาทางจมูกรสผ่านเข้ามาทางลิ้นสัมผัสผ่านเข้ามาทางกาย อารมณ์ธรรมอารมณ์ผ่านเข้ามาทางใจท่านเคยได้ยินปัญหาที่พระอาที่พระพุทธเจ้าจะถามพระอานนไหมพระพุทธเจ้าจะถามพระอานนว่าดูก่อนอานนกัรหามันจะมันเกิดที่ไหนและมันจะดับลงที่ไหนพระอานนก็คูลให้พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตอบเองพระพุทธเจ้าก็ตอบว่าดูก่อนอานน์ ตัณหามันเกิดที่ทวารหกเกิดตาหูจมูกเล่นกายไหลใจเมื่อมันดับมันก็ดับที่ทวารหกเหมือนกันเกิดดับที่ตาหูจมูกเล่นกายไหลใจอะไรที่มาั่วยุให้เราเกิดตัณหาโครคผ่านเข้ามาทางตาเกิดความยินดีเสียงผ่านเข้ามาทางหูเกิดความยินดีกล่นผ่านเข้ามาทางจมูกเกิดความยินดี รสผ่านเข้ามาทางเลี้เกิดความยินดีสัมผัส,สข้ามักผ่านมาทางกายเกิดความยินดีทำอารมณ์ผ่านเข้ามาทางจิตเกิดความยินดีได้เมื่อเกิดความยินดีแล้วก็เยยทะยานอยากายได้สิ่งนั้นได้เมื่อมีการเยยทะยานนั่นแหละคืออาการแห่งสัรหามันเกิดขึ้นแล้วที่นี้ผูมาปฏิบัติธรรมมาทำติโลอยู่ที่สวรรค์หกดวงตษษาหูสมบุกเล็กกายใจ อะไรผ่านเข้ามาทําสติรู้อะไรผ่านเข้ามาทําสติรู้โดยการทําสติรู้อย่างเดียวล่าเสียงที่ผ่านเข้ามานั้นคือสภาวะธรรมสภาวะธรรมย่อมแสดงปรากฏการให้เห็นจริงอยู่ตลอดเวลาเธอมีความเกิดขึ้นทรงอยู่ดับไปเกิดขึ้นทรงอยู่ดับไปเึ่งธรรมชาติของมันจะเป็นอย่างนั้นที่ได้รอบจากโลกเสียงเป็นรบสัมผัสที่ผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกเส้นมกายแต่ใจแล้ว สิ่งอื่นนอกจากนั้นเราจะมาเอามาพิจารณาเป็นอารมณ์สมถานไม่ได้หรือเอายกตัวอย่างเช่นผู้ที่เรียนจบมาในทางแพทย์เรียนจบมาทางวิชาอื่นๆซึ่งเป็นศาสตร์ต่างๆที่เรียนมาในสายโลกเช่นธรรมศาสตร์นิติศาสตร์พิเศษวกรรมศาสตร์วิทยาศาสตร์หรือศาสตร์อะไรก็แล้วแต่ที่เราเรียนเป็นความรู้มา เราจะเอามาเป็นอารมณ์พิจารณากรรมาฐานบ้างจะได้หรือไม่ขอตอบว่าได้ดีเสียอีกพรามันเป็นความรู้ที่ท่านรู้มาแล้วเอามาเป็นหัวข้อแห่งการพิจารณาจะเกิดความคล่องตัวเร็วขึ้นและสิ่งนั้นไม่ไดเกี่ยวกับเรื่องธรรมะนี่จะามาเป็นอารมณ์กรรมาฐานได้อย่างไรสิ่งนั้นแหละคือธรรมะฝ่ายสภาวะธรรม เราเรียนหนังสือมันจะเบื้องต้นพอเราเปิดคำราทางตำลาออกมาเรามองเห็นด้วยตาตัวหนังสือที่มองเห็นนั่นคือรูปที่เียครูอาจารย์สอนบอกให้อ่านเราได้ยินด้วยหูนั่นคือเสียงที่ี้ท่านหัดให้เราไปจดเขียนจนเป็นตัวอักษรน,นั่นคือการสัมผัสด้วยกายเมื่อเป็นเช่นนั้นใจก็เป็นผู้เก็บเอาเป็นความรู้ สิ่งใดที่เราสามารถกําหนดรู้ได้ด้วยใจสิ่งนั้นเป็นสภาวะธรรมในเมื่อสิ่งนั้นเป็นสภาวะธรรมสิ่งนั้นก็เป็นอารมณ์ของกรรมฐานเพราะเป็นสิ่งที่แสดงปรากฏการให้เรารู้จริงเห็นจริงว่าสิ่งนั้นมีความเกิดขึ้นดับไปสิ่งนั้นมีความเกิดขึ้นดับไปเป็นเรื่องของธรรมดาแล้วทําไมจะเอามาเป็นอารมณ์กรรมฐานไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรทั้งนั้น ยังสมมติว่าพระสงฆ์เราบวชอยู่ในวัดนี่ถ้าสมัครจะเป็นนักภาวนากรรมฐานเพียงแค่แต่ตั้งปัญหาถามตัวเองว่าเวลานี้เราเป็นอะไรแลว้วก็หาคำตอบว่าเวลานี้เราเป็นพระพระมีหน้าที่อย่างไรพระมีหน้าที่เรียนพระธรรมวินัยเรียนไปทำไมเรียนไปเพื่อปฏิบัติปฏิบัติไปทำไม ปฏิบัติเพื่อความรู้ยิ่งเห็นริงพิจารณาไปตามสติปัญญาที่เราสามารถจะพิจารณาได้เช่นยอย่างชาวบ้านทั้งหลายที่ค้องเรือนอาจจะสั้งปัญหาถามตัวเองว่าเราคลองเรือเพื่ออะไรและเราจะอยู่เป็นคฤหิขั์เพื่ออะไรแล้วมาหาคำตอบให้กับตัวเองาถ,าถามตอบถามตอบไปเรื่อยๆ ช้วยการทำสติจดจ้องเกี่ยวกับสิ่งที่เราสนใจในึกคิดพิจารณาอยู่นั้นแล้วก็จะเป็นอุบายทำจิตให้สงบเป็นสมาธิได้เหมือนกันในอีกอย่างหนึ่งนักภาวนาในสมัยปัจจุบันนี้เข้าที่ฟังฟังกันดูแลว้วภาวนาเอาเวลาบางท่านก็นบอกว่าเดี๋ยวนี้นั่งได้หนึ่งชั่วโมงบางท่านก็นบอกว่าได้สองชั่วโมง บางท่านก็บอกว่าได้สามสิบนาทียี่สิบนาทีลองผ้นกดบไายก็เลยเป็นการภาวนาเอาเวลานอกจากจะภาวนาเอาเวลาแล้วภาวนาเอาความเห็นใ่เมื่อนั่งหลับตาภาวนากระลึมตาขึ้นมาครับอาจารย์ผู้สอนกรรมาฐานก็มักจะถามว่าเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมทีนี้ถ้าใไรไม่รู้ไม่เห็นไม่มีคําตอบก็แสดงว่าภาวนาไม่ได้ผล จังอยากจะขอทำความเข้าใจกับท่านทั้งหลายว่าการภาวนานี่มันเป็นกิริยาของจิตสมาธิเป็นเรื่องของจิตโดยตรงการเดินเดินนั่งนอนแม้เราจะยืนเดินนั่งนอนได้เวลาแค่ไห,ไหนเพียงใดช็แจ่เพียงการเปลี่ยนกิริยาหมดแต่การทำสมาธิสำคัญอยู่ที่การทำจิตการกำหนดจิตการทำจิตให้รู้ ให้มีสิ่งรู้ทำสติให้มีสิ่งระลึกจนกระทั่งจิงตของเราเกิดกความสงบนิ่งลงเป็นสมาธิแล้วก็ประกอบด้วยองค์มีปีติสุขเอกขัตตางมีสติปัญญารู้จริงเห็นจริงในสภาวะธรรมส่วนเวลามเวลาไม่สำคัญเราอาจจะทำสมาธิในท่าเดินท่ายืนท่านั่งท่านอน หรือถ้าใครจะเก่งจริงจะปักหัวลงกับพื้นชี้ขา้นฟ้าบริกรรมภาวนาอยู่ได้ก็เช่ททำได้ตรงนั้นที่เรามานั่งขัดสมาธิเอามือฝวาขาขวาทับขาซ้ายมือฝาทับมือซ้ายท่างกายให้ตรงอันนี้เป็นวิธีการนส่ควรประกอบในการปฏิบัติแต่ที่แน่ๆจริงๆก็คือการทำจิตอย่างเดียวการทำจิตนี้ก็ให้มีสติสัมปชัญญะมีพลังเข้มแข็งขึ้น จนกลายเป็นสติพลัในเมื่อเรามีสติเป็นสติพละสติมีกำลังก็สามารถที่จะประครับะระคองจิตให้ดำรงอยู่ในสภาพปกติเมื่อกระทบกับอารมณ์จะไม่มีความหวั่นไหวง่ายหรือไม่หวั่นไหวเลยแต่ถ้าสติพละนี้เพิ่มพลังขึ้นไปอีกกลายเป็นสติสีสติเป็นใหญ่ในธรรมในอารมณ์ทั้งปวง นเมื่อเจตนึงอารมณ์สิ่งใดถ้าเจตรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งนั้นจิตจะจบคิดแต่ถ้าเจตยังไม่รู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งนั้นจิตจะต้องพิจารณาในสิ่งนั้นเองโดยไม่ได้ตั้งใจเรื่อวความสติเป็นให่ในอารมณ์ทั้งกลุทีนี้เมื่อเจตการพิจารณาเจตก็มีเครื่องรู้สติก็มีสิ่งละไกแล้วถ้าสติเพิ่มพลังจนยิ่งไปกว่านี้ สภาบาจิตมีการประชุมพร้อมลงเป็นหนึ่งซึ่งเรียกว่าอริยมรรคมาแต่ประชุมลงเป็นหนึ่งคือความเป็นหนึ่งของจิตโดยมีลักษณะจิตสงบนิ่งสว่างไม่ไหวติงแต่มีสิ่งที่ปรากฏการขึ้นภายในจิตให้จิตรู้อยู่ตลอดเวลา อันนี้คือสมาธิในอริยมรรคสมาธิในอริยมรรคนี้สงบลงเป็นอัปปนาสมาธิเป็นหนึ่งเหมือนกันแต่เมื่อจิตสงบลงเป็นหนึ่งแล้วจิตม,มีเครื่องรูง้สติมีเครื่องระลึกแต่เป็นสภาวะที่ละเอียดสุขุมยิ่งนะักเจ้าที่ากฏสัจจิตในขณะที่อริยมรรคประชุมพร้อมแม้จิตจะรู้เห็นอะไรกแต่ว่ารู้กแต่ว่าเห็น ไม่มีสมมติปัญญาเมื่อเห็นแล้วรู้แล้วก็ไม่เรียกชื่อสิ่งนั้นว่าอะไรมีแต่สิ่งที่ปรากฏการอยู่ภายในจิตเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปอยู่อย่างนั้นแต่อะไรเกิดอะไรดับจิตไม่ว่างเพียงแต่รู้อยู่เฉยๆอันนี้คือสมาธิในอริยมรรคเป็นสมาธิที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดรอบรู้อยู่ในตัว เส่มต่างกับสมาธิในฌานสมาธิในฌานเมื่อจิตสงบนิ่งแล้วไปรูอ้อยู่ในสิ่งเดียวไม่มีปรากฏการณ์อันใดที่จะให้รู้อันเป็นเครื่องสอดแสดงให้เห็นถ้าไครลับคือสงบนิ่งอยู่ในจุดเดียวเฉยๆอยู่อย่างนั้นพราะนั้นสมาธินในฌานเป็นสมาธิขั้นสมถะสมาธิขั้นสมถะถ้าจิตสงบนิ่งอยู่เฉย มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรซึ่งจิตแต่ซึ่งแต่ต่างกัาบสมาธิในอริยมรรคเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังผู้ปฏิบัติเพิ่งสังเกตความเป็นของจิตของตัวเองตามในทางที่กล่าวมาแล้ว <c oughs> อันนี้คือหลักการที่ท่านเจ้าพระคุณอุบาลีได้แนะนำพัมสอนลูกจิตลูกหามาที่นี่ ประการที่สามการเจริญเมตตาการเจริญเมตตานี้เป็นจิตเป็นจิตจําเป็นสำหรับนักปฏิบัติเพราะการเจริญเมตตานี้เป็นประการประกาศความเป็นมิตรต่อสิ่งทั้งปวงท่านเจ้าพระคุณบาลีเวลาท่านเข้าไปผู้ทรงในป่าท่านมักจะเจริญเมตตา,าแล้วประกาศออกมาว่าเราสมณะมาสะแสวงหาความสงบ มาแสวงหาความพิเศษเราไม่ได้ตั้งใจจะมายึดเอาที่เอาทางของใครถ้าว่าท่านผู้ใดถือกรรมสิทธิ์ว่าตัวมีตัวเป็นเจ้าของอยู่ในสถานที่นี้เราขออาศัยท่านบำเพ็ญสมณธรรมชั่วขณะหนึ่งแล้วก็จะหนีไปสู่ที่อื่นเรามาด้วยความไม่เบียดเบียนใครแล้วท่านก็แผ่เมตตา โดยนักว่าสัตว์ทั้งหลายผู้เป็นเพื่อนผู้เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นจงคนเป็นผู้มีสุขกายสุขใจจะได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันจงมีสุขรักษาตนให้พ้นภัยและจงมีสุขรักษาตนให้พ้นภัยและ่าให้ปราศจากสมบัติที่ตนได้แล้วเกิดท่านจะทําอย่างนี้เป็นจิตวัตรของท่านเป็นประจำแม้จะว่าจะไปพัดไ่ใต้ร่มไม้ใหญ่ๆโบราณท่านถึงว่า ต้นไม้ใหญ่ต้องมีผีคู่ตีต้องมีพระจุที่ท่านเจ้าพระคุณบาลีท่านถืออย่างนี้เพราะฉะนั้นต้นไม้ใหญ่ต้องมีเจ้าของโลกคดีวดาอาศัยอยู่ก่อนที่ท่านจะเข้าไปอาศัยล่อมเราท่านจึงขออนุญาตประกาศขออนุญาต,ญาตเจ้าของเขาก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้เขาเปียเดเปลียนเราและประกาศให้เขารู้ว่าเรามาดีไม่ได้มาร้าย แล้วทา่านก็อาศัยบวาเพ็ยสมณธรรมอยู่ในที่ลั่นตามสมควรอันนี้คือหลักการเจริญเมตตาแนวทางปฏิบัติของเจ้าคุณพระอุาบาลีและประกานสุดท้ายท่านให้เจริญมรรตสติคือให้ระลึกถึงความตายคนเรานี่มันตายมาท่งแต่เกิดตายจากเด็กมาเป็นผู้ใหญ่ตายจากผู้ใหญ,มใหญ่มาเป็นคนแก่ ตายจากคนแก่ไปเป็นคนตายจริงๆในเมื่อตายจริงๆแล้วเน่าเน่าแล้วร่างกายเท้ากวงนี่ก็สลายสลายตัวไปเป็นดินน้ำลงไปนี่คือตายอันนี้เป็นอุบายอันหนึ่งที่ชอบท่านคุณอุบาลีท่านสอนแต่อีกอันหนึ่งการพิจารณาความตายเนี่ยท่านถือว่าเป็นเทวทูตคอยกระตุ้นเตือนใจิตใจของตัวเองไม่ให้เกิดความประมาท การเลึกถึงความตายเป็นอุบายไม่ให้เกิดความประมาทและเป็นอุบายให้รู้จริงเห็นจริงเพื่อให้จิตของเรานี่ยอมรับสภาพความเป็นจริงว่าเราจะต้องตายในเมื่อจิตเรายอมรับสภาพความเป็นจริงว่าเราจะต้องตายจริงๆแล้วเมื่อจะเกิดความตายขึ้นมาจริงๆเราจะไม่เกิดหวาดกลัวต่อความตายในเมื่อความรู้แน่ว่าเราจะตายจริงๆแล้วความรู้สึกของผู้ปฏิบัติจะเกิดขึ้นอย่างไหน ว่าก่อนที่เราจะตายนี่เราควรจะได้อะไรดีๆติดตัวไปก่อนถ้าหากไม่สําเร็จมรรคผลนิ่านอย่างน้อยก็มีบุญกุศลพอที่จะไปขึ้นสู่สวรรค์ก็เป็นที่พอใจแล้วเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้ระลึกถึงความตาย <c oughs> เพื่อกระต้นเตือนให้ผู้ปฏิบัติไม่เกิดความประมาทใจการที่จะปฏิบัติธรรมต่อไปนี่คือหลักการที่เจ้าพระคุณบาลี ได้นำมาสอนลูกศิษย์ลูกหาสืบมาแต่ส่วนข้อความพิทฤดาหและความละเอียดในเรื่องปัญหาดังที่กล่าวมาแล้วนี้ขอให้ท่านทั้งหลายได้โปรดค้นจำหลักจำลาอ่านหนังสือหรือศึกษาถามตามครูบาอาจารย์ต่างๆและขอให้ทำแนะนำว่าการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติกรรมฐาน เราปฏิบัติเพื่อทำจิตของเราให้มีสมาธิให้มีสติปัญญารู้จริงเห็นจริงในสภาวะธรรมตามความเป็นจริงเพื่อให้จิตของเราเป็นอิสระมีอำนาจเหนืออารมณ์ทั้งปวงเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมนี่จึงไม่จำเป็นจะต้องไปอาศัยพลังจิตของใครมาช่วยจิตของเรา ละไม่จาเป็นจะต้องไปอันเชิญเอาอำน,นาจบนฟ้าบนสวรรค์มาช่วยให้เราได้ปฏิบัติเห็นผลไง,ไง่ายง่ายบางท่านก็ถามว่าทำย่างไรปฏิบัติทำจทีงจะเห็นผลได้ผลเร็วท่านตอบก็คือว่าขั้นใจทำจริงๆถ้าว่าท่านจะเป็นนักภาวนาจริงๆวันหนึ่งให้ท่านตั้งใจไว้ว่าท่านจะนั่งสมาธิวันละสี่ครั้ง แต่ละครั้งจะนั่งให้ได้วันครั้งละหนึ่งชั่วโมงเอาทันวันละสี่ชั่วโมงเท่านั้นวันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงเราฉลาดเวลามานั่งภาวนาทำสมาธิสักสี่ชั่วโมงต่อวันลักรองว่าจิตของท่านจะต้องสงบเป็นสมาธิและก็ได้รู้ทำเห็นทำตามความสามารถได้กล่าวทรมะกพอเป็นเครื่องเตือนใจของบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็เห็นว่าพอสมควรแก่กานะเวลาจึงขอยุติไว้ด้วยประกาละชนี้าอาตอนที่จะขึ้นธรรมาก,ก็มีคุค้พบว่าปรากพัญหามาทำถามว่าขณะทำสมาธิจะรู้ได้อย่างไรว่าจิตโจนจะเข้าสู่พระวังแล้ว และจะรู้อย่างไรว่าจิตกำลังอยู่ในภรวังอันนี้เราเพิ่งสังเกตว่าถ้าเราเกิดมีกายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบกายคล่องจิตคล่องกายควรจิตควรเพิ่งเข้าใจเิดว่าจิตของเรากำลังจะเข้าเข้าสู่ภรวังที่เี้กคำว่าภาวังนี่ หมายถึงช่วงว่างระหว่างที่จิตกำลังบริกรรมภาวนาอยู่แล้วปล่อยวางทำภาวนามีอาการตกวูบลงไปวูบเป็นอาการเป็นความว่างของจิตช่วงที่วูบนี่ไปถึงระยะจิตนิ่งช่วงนี้เรียกว่าจิตตกผวางทีนี้เมื่อจิตตกผวางวูบลงไปนิ่งพัก ถ้าไม่หลับสมาธิตึงถ้าจะเกิดความหลับก็หลับไปอย่างไม่รู้ตัวแต่ถ้าจะสมาธิจะเกิดพอนิ่งพักจิตเกิดสวา่างแสดงว่าจิตเข้าสู่สมาธิ้อนิ่งพักเมิดมิดไม่รู้เรื่องจินตนอนหลับมีเพิ่มสังเกตจากนี้ จิตที่เข้าสมาธิต้องผ่านภะวังไปก่อนผวังคือช่วงว่างของจิตที่ปราศจากสติเช่นอย่างเราคิดเราคิดถึงสิ่งหนึ่งเช่นคิดถึงแดงได้จะเปลี่ยนไปคิดถึงขาวช่วงว่างระหว,ว่างขาวกับแดงเนี่ยตรงกลางได้เรียกว่าภะวังสมาธิ ที่จิตปล่อยวางบริกรรมภาวนามีอาการเพิ่มเติมแล้วก็วกูบช่วงวูบเรียกว่าจิตตกข,ขวังเมื่อวูบแล้วนิ่งเมื่อคิดไปเรียกว่าจิตหลับถ้าวูบนิ่งทับเกิดความสว่างโร่ขึ้นมาจิตเป็นสมาธิจึงทำตามเข้าใจอย่างนี้ปัญหาต่อไปท,ทราบว่าขณะห่วงนอน และต่อสู้กับความง่วงอยู่นั้นจะเป็นโอกาสให้สติกลัดรู้ตัวตามกันทันหรือไม่ถ้าหากเรามีการต่อสู้ก็มีความตั้งใจในเมื่อมีความตั้งใจก็เกิดมีสติรู้ตัวถ้าความตั้งใจมีพลังเข้มแข็งขึ้นสติก็เข้มแข็งขึ้นเมื่อสติเข้มแข็งขึ้นความง่วงก็หายไป ถ้าะตีกับความง่วงสู้ความง่วงไม่ได้ก็กลายเป็นความง่วงและประหลัดคำตอบก็มีอยู่เพียงแค่นี้ทีนี้ปัญหาต่อไปธรรมะของอาจารย์มัน่นเรียกว่ามุตโตไทยแปลแล้วมีความหมายว่าอย่างไรและมีความสำคัญอย่างไร เราปฏิบัติธรรมเพื่อความวิมุตติเพื่อวิมุตคือความหลุดพ้นทายะแปลว่าหัวใจมดตโตแปลว่าพ้นธรรมะของอาจารย์มั่นที่ว่ามุตโตไทยเขาแปลว่าธรรมะเป็นเครื่องพ้นมีความสำคัญสาหรับผู้ปฏิบัติเพระผู้ปฏิบัติมุ่งต่อความหลุดพ้น เราทำศีลสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้นพร้อ,อมในจิตซึ่งเรียกว่าการประจุพร้อมของอริยมรรคแต่เราไม่ได้ปฏิบัติเอาศีลสมาธิปัญญาเราปฏิบัติเอาความหลุดพ้นคือพ้นจากกิเลสศีลสมาธิปัญญาเป็นเพียงผู้ายทําให้เราพ้นจากกิเลสขณะทำสมาธิเกิที่มิตขึ้นมาเป็นภาพจะต้องปฏิบัติหรือกําหนดจิตอย่างไร ในเมาทำสมาธิแล้วจิตสงบลงไปเกิดน,นิมิตภาพขึ้นมาระวังอย่าให้เกิดความเอกใจหรือแปลกใจกับการเห็นนั้นให้ประคองจิตอยู่เฉยๆถ้าไปเกิดเอกใจหรือทักท้วงขึ้นมาสมาธิจะถ่อนเมื่อสมาธิถ่อนแล้วนิมิตหายถ้าใครสามารถประคองจิตให้อยู่ในสภาพปกตินิมิตนั้นจะอยู่ให้เราดูได้นาน และนิมิตนั้นจะเป็นเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติเป็นฐานที่ทั้งของสติบางทีนิมิตนั้นอาจจะแสดงอสุภะสรรมฐานหรือแสดงความตายถ้าแสดงอสุภะสรรมฐานให้เราดูเช่นล้อมพายลงไปเน่าเกยอยผูกังก็ได้อสุภะสรรมฐานได้มรณะสติถ้าจิตของคนนั้นสำคัญมั่นหมายในพระไตรลัก ธาตในเม็นี้มันก็ไม่เพียงมันปรากฏขึ้นมาแล้วมันก็ล้มตายไปตายไปแล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นน้าอกเยกุพัง,ง,งสลายตัวไปเสร็จแล้วมันก็ได้วิปัสนาธรรมฐานเพราะฉะนั้นในเมื่อภาวนาเกิดเมิตขึ้นมาแล้วอย่าไปดีใจเสียใ,ใจกับเมิตนั้นให้ประคองจิจให้รู้อยู่เฉยๆธรรมชาติของเมิตนี้เมื่อมันเกิด้นแล้วมันย่อมมีการเปลี่ยนแปลงในเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลง ก็ทําให้เรารู้ทําให้รู้ว่าแม้นิมิตนี้มันก็ไม่เที่ยงหรือเพียงแค่มันเกิดขึ้นแล้วมันหายไปเกิดขึ้นแล้วมันหายไปมันก็ไปตรงกับคาว่าเกิดดับเกิดดับที่เรากําหนดรู้กันอยู่ในจิตความเกิดดับความคิดมันเกิดขึ้นความคิดมันดับไปก็คือการเกิดดับนิมิตเกิดขึ้นนิมิตดับไปก็คือความเกิดดับศกมันเกิดขึ้น โชคมันดับไคก็คือความเกิดดับโชกเกิดเกิดโชกดับไคยก็คือความเกิดดับเมื่อเรามีสติกำหนดรู้ความเป็นของมันอยู่อย่างนี้เราก็ได้สติปัญญาดีขึ้นเราอาจจะเกิดปัญญารู้นิจังทุกขังอนัตตาขึ้นมาได้อถ้า,วา,าเวลาใครจิตเบื่อหนจะทำอย่างไร กิจเจ้าหมองจะทําอย่างไรความเมื่อเป็นอาการของกิเลสในเมื่อมันเจอเบื่อพิจารณาความเบื่อเอาความเบื่อเป็นอารมณ์ถามตัวเองไปว่าทําไมมันจึงเบื่อเมื่อได้คําตอบคํานี้แล้วถามต่อไปอีกว่าทําไมทําไมทําไมเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรไล่มันไปจนมันจนมุมเอาความเบื่อเป็นอารมณ์เอาความเบื่อเป็นเรื่องรู้ แล้วก็พิจรารณาหาเหตุผลในความเบื่อให้มันได้การพิจรารณาชนนี้ก็คือการพิจรารณาวิปัสสนาธรรมจิตเศร้าหมองก็พยายามภาวนาให้มากๆพิจรารณาให้มากๆากในเมื่อเจตมันรู้แจ้งเห็นจริงแล้วมันจะหายเบื่อและหายเศร้าหมองมันมองเห็นตายเป็นสิ่งที่น่ากลัวว่ามันเกิดพบแล้วก็เบื่อ